กำลังเขย่าวงการสื่อในภูมิภาคนี้ กัมพูชาถึงกับตะลึง สื่อยักษ์ใหญ่หลายประเทศประกาศหนุนไทย เสียงสะท้อนนี้ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่มันคือสัญญาณที่โลกกำลังจับตามองว่าไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในขุมพลังทางทหารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุกคนครับเรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสำนักข่าวระดับนานาชาติ ทั้งในเอเชียยุโรปและตะวันตกออกมานำเสนอภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในมุมที่แข็งแกร่งและมั่นคงท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ดูเหมือนจะทวีความเข้มข้นขึ้น สื่อหลายแห่งชี้ให้เห็นถึงความสามารถของไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารทั้งภายในประเทศและความร่วมมือกับพันธมิตรต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้หรือแม้แต่จีนซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการวางยุทธศาสตร์ทางทหารที่ชาญฉลาดและรอบคอบ สิ่งที่ทำให้กัมพูชาต้องตกใจไม่ใช่แค่เสียงจากสื่อเท่านั้นแต่คือภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมาทั้งการซ้อมรบขนาดใหญ่การเคลื่อนกำลังพลและการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพไทยในหลายพื้นที่ที่ใกล้ชายแดน ภาพเหล่านี้ไม่เพียงแสดงถึงความพร้อม แต่ยังส่งสารชัดเจนว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนอย่างเต็มที่ การฝึกซ้อมร่วมระหว่างกองทัพไทยกับประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาและอินโดนีเซียในโครงการใหญ่ระดับภูมิภาคอย่างซุปเปอร์การูด้าชีลด์ก็ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับชาวไทยว่ากองทัพไทยไม่ได้ล้าหลังอย่างที่บางคนเคยคิด สื่อกัมพูชาบางแห่งเริ่มแสดงความวิตก โดยเฉพาะเมื่อเห็นว่ากำลังทางอากาศของไทยพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งเครื่องบินขับไล่แจ๊สสามสิบเก้าไกรเพนระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกลและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายพันธมิตรในภูมิภาคสื่อฝั่งตะวันตกกลับมองว่าการเสริมกำลังของไทยครั้งนี้เป็นสัญญาณบวก เพราะไทยกำลังพยายามรักษาสมดุลของอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้มั่นคง เมื่อพูดถึงพลังของกองทัพไทยเราต้องไม่ลืมกองทัพบกที่เป็นเสาหลักแห่งความมั่นคงของชาติ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยได้พัฒนากำลังรบด้วยยุทโธปกรณ์ที่ผลิตเองภายในประเทศ เช่นรถถังโอพลอตทีรถหุ้มเกราะแบล็กวิโดว์สไปเดอร์และปืนใหญ่ขนาดกลางที่พัฒนาโดยคนไทยเองทั้งหมดนี้เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเอง ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนและยืนยันว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องอิงใครอีกต่อไป ไม่เพียงแค่ทางบกแต่กองทัพเรือของไทยก็ได้รับการยอมรับในระดับสากล เรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นจุดที่ทำให้สื่อหลายประเทศเริ่มมองเห็นว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศเล็กๆหากแต่เป็นมหาอำนาจทางทะเลที่มีศักยภาพสูงในการคุ้มครองเส้นทางการค้าและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ ในขณะเดียวกันกองทัพอากาศไทยเองก็กำลังขยายขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง การจัดซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่และระบบอาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง เป็นการยกระดับมาตรฐานการป้องกันประเทศให้ทัดเทียมกับกองทัพชั้นนำในภูมิภาค สื่อหลายแห่งถึงขั้นยกย่องว่าไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนาโครงสร้างทางทหารที่รวดเร็วที่สุดในอาเซียน และนี่คือสิ่งที่ทำให้กัมพูชาต้องอึ้ง เพราะสื่อระดับโลกกลับหันมาชื่นชมและสนับสนุนประเทศไทย โดยมองว่าไทยคือศูนย์กลางแห่งเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคนี้ การที่สื่อระดับนานาชาติเลือกจะอยู่ข้างไทย ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางภาพลักษณ์ที่สำคัญ มันสะท้อนว่าความพยายามของรัฐบาลและกองทัพไทยในการสร้างสมดุลระหว่างพลังอำนาจและการทูตนั้นเริ่มเห็นผล ในอีกมุมหนึ่งสื่อกัมพูชาบางส่วนกลับแสดงความไม่พอใจ โดยกล่าวหาว่าไทยกำลังใช้อิทธิพลทางสื่อและเศรษฐกิจเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้เหนือกว่า แต่ผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองระบุว่านี่คือ กลยุทธ์ทางซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ไม่เพียงแต่เน้นอาวุธหรือกำลังทหาร แต่ยังใช้การสื่อสารการทูตและเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาผลประโยชน์ของชาติ เมื่อเรามองลึกลงไปในรายละเอียด จะเห็นได้ว่ากองทัพไทยในยุคใหม่นี้ไม่ได้เน้นแต่พลังแข็งอย่างเดียว แต่ยังเน้นการพัฒนาเชิงนวัตกรรม ทั้งด้านระบบไซเบอร์การป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์และความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไทยเพื่อสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใช้ในภารกิจจริงซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านยังตามไม่ทัน กองทัพไทยในวันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังที่ปกป้องประเทศ แต่คือเครื่องจักรอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนความมั่นคงของชาติในทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจเทคโนโลยีและการทูตนี่คือเหตุผลที่สื่อต่างประเทศถึงกับต้องยอมรับว่าประเทศไทยกำลังกลับมา และกัมพูชาก็ไม่อาจปฏิเสธพลังใหม่นี้ได้อีกต่อไปสุดท้ายนี้ ขอฝากถึงทุกคนว่าความภาคภูมิใจในชาติไม่ได้มาจากแค่การมีอาวุธที่ทันสมัย แต่เกิดจากความสามัคคีและความเชื่อมั่นในกองทัพของเรา เพราะตราบใดที่คนไทยยังยืนหยัดร่วมกัน กองทัพไทยก็จะเป็นเกราะเหล็กที่คุ้มครองแผ่นดินนี้ไปตลอดกาล